ความเสียสละอาจไม่ใช่เพื่อการสูญเสีย แต่บางครั้งพระเจ้าอาจให้การเสียสละนั้นเพื่อจะได้รับสิ่งใหม่
CGN Thai.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Living Life รายการที่จะชวนเราเฝ้าเดี่ยวแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าด้วยกันนะครับ กับผมศาสนาจารย์วิชิตสมมาตรศิษยาภิบาลคริสตจักรมักกะสัน และวันนี้อยากจะชวนเราศึกษาในพระธรรมกันดารวิถีนะครับ บทที่ 35 ข้อที่ 1 จนถึงข้อที่ 8 ครับ
กันดารวิถีบทที่ 35 ข้อ 1 ถึง 8
พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสณที่ราบโมอับริมแม่น้ำจอร์แดนตรงข้ามเมืองเยริโคว่า จงบัญชาคนอิสราเอลให้ยกเมืองจากมรดกที่พวกเขาได้รับเป็นกรรมสิทธิ์นั้นให้คนเลวีอาศัยบ้าง ทั้งทุ่งหญ้ารอบๆเมืองเหล่านั้นก็ยกให้พวกเขาด้วย ให้เมืองแก่เขาเพื่อจะได้อยู่อาศัย และให้ทุ่งหญ้าเพื่อฝูงโค ฝูงสัตว์เลี้ยง และสัตว์ทั้งหมดของเขา ทุ่งหญ้าของเมืองต่างๆที่เจ้ายกให้แก่คนเลวีนั้น ให้มีขอบเขตนับจากกำแพงเมืองห่างออกไป 450 เมตรโดยรอบ และเจ้าจงวัดบริเวณรอบนอกของเมืองด้านตะวันออกให้ยาว 900 เมตร ด้านใต้ยาว 900 เมตร ด้านตะวันตกยาว 900 เมตร และด้านเหนือยาว 900 เมตร โดยให้ตัวเมืองอยู่ตรงกลาง และนี่จะเป็นบริเวณทุ่งหญ้าสำหรับพวกเขาในเมืองเหล่านั้น เมืองที่พวกเจ้าจะยกให้แก่คนเลวีนั้น คือเมืองลี้ภัย6เมืองซึ่งเจ้าจะอนุญาตให้ผู้ที่ฆ่าคนหลบหนีไปที่นั่น และเจ้าจงเพิ่มให้พวกเขาอีก 42 เมือง เมืองทั้งหมดที่เจ้ายกให้คนเลวีก็จะเป็น 48 เมือง รวมทั้งทุ่งหญ้าของเมืองเหล่านั้นด้วย เมืองต่างๆที่เจ้าจะยกให้พวกเขาจากกรรมสิทธิ์ของคนอิสราเอลนั้น ให้เอาเมืองมากหน่อยจากเผ่าใหญ่ และเอาเมืองน้อยหน่อยจากเผ่าเล็ก ให้แต่ละเผ่ายกเมืองแก่คนเลวีตามส่วนมรดกที่ได้รับ
ครับหลายท่านก็คงเคยได้ยินเรื่องราวของโอปราห์วินฟรีนะครับที่เขา ประสบความสำเร็จในยุคปัจจุบันนี้ แต่ก่อนหน้านั้นก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จ เขาเกิดในครอบครัวที่ค่อนข้างยากลำบาก และประสบการณ์ในชีวิตของเขาหลายครั้ง ก็เผชิญกับสิ่งที่หลายๆคนไม่เคยเจอ ทั้งการล่วงละเมิดทางเพศด้วย และการ สูญเสียโอกาสในหลายๆโอกาส แต่กระนั้นก็ดี อดีตซึ่งเคยทำลายชีวิตของเขา และเขาเคยจมอยู่กับสิ่งนั้น แต่ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงโปรดทำให้เขาสามารถละทิ้ง หรือปล่อยอดีต ซึ่งเคยทำลายและเกาะกินชีวิตของเขานั้นออกไปได้ หลายครั้งการสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง อาจไม่ใช่เพื่อเราจะสูญเสียผลประโยชน์นะครับแต่หลายครั้งทีเดียวที่พระเจ้าอนุญาต ให้เราต้องเสียสละต้องเอาบางสิ่งออกไปเพื่อเราจะมีโอกาสได้พบกับสิ่งใหม่จากพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมกันดารวิถี พระเจ้าได้สั่ง กับโมเสสเพื่อจะไปบอกกับอิสราเอลว่า พวกเขาจะต้องแบ่ง ที่ดินกรรมสิทธิ์บางส่วนที่พวกเขาได้รับจากพระเจ้าเนี่ย ให้กับ คนเผ่าเลวี ซึ่งคนเผ่าเลวีนั้น ไม่ได้รับกรรมสิทธิ์ในที่ดินใดเลยในแผ่นดินอิสราเอลแต่พวกเขาจำเป็นจะต้องมีชีวิตอยู่มีบ้านมีครอบครัวแล้วก็ต้องมีแหล่งที่จะเป็นอาหารของเขาสำหรับปศุสัตว์หรือที่ที่เลี้ยงสำหรับพวกเขาพระเจ้าได้ทรงบอกกับโมเสสให้จัดเตรียมสิ่งเหล่านี้เพื่อคนเลวี และบอกกับคนอิสราเอลในเผ่าต่างๆว่าพวกเขาจะต้องแบ่งส่วนที่ดินนั้นให้กับชนเผ่าเลวีนั้นด้วย และถ้าเราอ่านจากพระคัมภีร์นะครับเราจะพบว่าเจตนาของพระเจ้าที่บอกกับโมเสสให้ไปบอกกับชนชาติอิสราเอลนั้นเพื่อเขาจะเรียนรู้ ที่แม้เขาจะสูญเสียที่ดินบางส่วนในกรรมสิทธิ์ของพวกเขาไปแต่แท้ที่จริงแล้วก็เพื่อว่าเขาจะได้รับสิ่งใหม่ที่ดียิ่งกว่านั่นเองสำหรับที่ดินที่พระคัมภีร์ได้บอกนะครับให้พวกเขายกให้กับคนเลวีนั้นมีทั้งหมด48เมืองที่ดินพร้อมกับที่สามารถที่จะทำปศุสัตว์ได้ก็คือมีทุ่งหญ้ามีพื้นที่เพียงพอที่จะทำให้เขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ แม้ว่าพระเจ้าจะอนุญาตให้ที่ดินนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของพวกเขาแล้ว แม้แต่เผ่าต่างๆจะได้รับกรรมสิทธิ์นั้นเป็นส่วนของครอบครองของตัวเองแล้วแต่พระเจ้ายังอุตส่าห์นะครับที่จะให้พวกเขาได้มีโอกาสเรียนรู้ ที่จะมอบกรรมสิทธิ์ที่พวกเขามีนั้น ให้กับ คนเผ่าอื่นก็คือเผ่าเลวี และมอบสิ่งที่พวกเขาเคยคิดว่านั่นเป็นของเขาให้กับของคนอื่นแท้จริงแล้วนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนที่อิสราเอลจะเข้าสู่แผ่นดินคานาอัน เป็นการบอกไว้ล่วงหน้าเมื่อพวกเขาเข้าไปอยู่ในพื้นแผ่นดินนั้นแล้วเขาสามารถที่จะเรียนรู้ได้ว่าเขาควรจะเตรียมไว้สำหรับการให้กรรมสิทธิ์นั้น หรือสิทธิของเขานั้นแก่ผู้อื่นได้ นั่นเป็นท่าทีแห่งการเรียนรู้อยู่ในสังคมใหม่ในพื้นที่ใหม่ ในอาณาจักรใหม่ที่พระเจ้าเตรียมไว้สำหรับพวกเขาที่จะเรียนรู้จากการเสียสละ การยอมสละบางสิ่ง ที่พระเจ้าให้กับเขาแล้วเนี่ยให้แก่ผู้อื่นในพระธรรม2โครินธ์บทที่8ข้อที่9บอกว่าแม้พระองค์ทรงมั่งคั่งก็ยังทรงยอมเป็นคนยากจนเพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลาย พระเยซูคริสต์นะครับพระองค์ทรงเป็น พระเจ้าผู้ประทับณสวงสวรรค์พระองค์ทรงมีความมั่งคั่งพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างสรรพสิ่งและทุกสิ่งนั้นเป็นของพระองค์แต่พระองค์ทรงยอมลงมาประสูติบนโลกนี้ เป็นเหมือนคนยากจนในโลกนี้เพื่อเห็นแก่ท่านทั้งหลายเพื่อเห็นแก่เราซึ่งเป็นคนบาปนั้นจะได้ความบริบูรณ์ มัทธิวบทที่10ข้อที่39ได้บอกว่า ผู้ที่พยายามเอาชีวิตของตนให้รอดนั้นจะกลับสูญเสียชีวิต แต่ผู้ที่เสียชีวิตหรือยอมสละชีวิตของตนนั้นเพราะเห็นแก่พระเจ้าเพราะเห็นแก่แผ่นดินของพระองค์นั้นเขาจะได้รับชีวิตรอด นี่เป็นสิ่งที่พระคัมภีร์ ได้สอนเรา อยู่หลายครั้งหรือหลายตอนนะครับพระเยซูคริสต์เองพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างแห่งชีวิตที่อุทิศตัวชีวิตที่เสียสละแก่ผู้อื่น และเปาโลเองก็ได้แนะนำเราในพระธรรมกาลาเทียบทที่6ข้อที่2นะครับบอกว่าจงช่วยรับภาระของกันและกัน เมื่อเรามีเราพร้อมที่จะแบ่งปัน แม้ในขณะที่เราไม่มีเราเรียนรู้ที่จะให้สิ่งเล็กน้อยนั้น เพื่อจะเรียนรู้ที่ได้รับสิ่งใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่า1พงศกษัตริย์บทที่17ข้อที่8ถึงข้อที่16ได้บอกเล่าเรื่องราวของเอลียา ที่ได้พบเจอกับหญิงม่าย และในท่ามกลางสถานการณ์ที่เป็นวิกฤต ความกันดารอาหารหญิงม่ายคนนี้เขามีลูกและมีครอบครัว เขามีเพียงขนมปังและก็น้ำมันเพียงเล็กน้อยที่จะพอจะรับประทานอาหารมื้อสุดท้ายแล้วก็จะเสียชีวิตไปแต่ว่าเมื่อเขาได้พบกับเอลียาและเอลียาขอน้ำเขาก็ให้น้ำเอลียาขออาหารบางส่วนเพื่อจะมาให้เอลียาทานก่อนแท้จริงแล้วมันเป็นสิทธิของหญิงม่ายคนนี้จะให้หรือไม่ให้ก็ได้ เลือกที่จะดูแลตัวเองและครอบครัวก่อนก็ได้ แต่เอลียาได้ท้าทาย ชีวิตนี้ ประสบการณ์นี้ให้แก่หญิงม่ายเรียนรู้ว่าเมื่อเขาเสียสละสิ่งเหล่านี้ ไม่ได้เป็นการสูญเสีย แต่เป็นการเปิดโอกาสที่เขาจะได้รับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าและแน่นอนครับเราได้พบว่าในพระคัมภีร์ได้บอกว่าหญิงม่ายคนนี้ ได้นำ อุปกรณ์ต่างๆที่ไปยืมมานี่นะครับ กลับเข้ามาแล้วก็ปรากฏว่าเขาได้ทั้งขนมปังและน้ำมันที่เพียงพอจนขณะที่ ความกันดารอาหารหมดไปแล้วอาหารนี้ยังเพียงพอสำหรับครอบครัวของเขา ไปจนถึงวันสุดท้าย พี่น้องที่รักครับบางครั้งเราคิดว่าการที่เราเสียสละการที่เราให้การที่เราอุทิศตัว หรือมอบบางสิ่งบางอย่างให้กับผู้อื่นนั้นเป็นเหมือนการที่เราสูญเสียไปแต่แท้จริงแล้วพระคัมภีร์กำลังสอนเราว่านั่นอาจเป็นโอกาส ที่เราจะได้รับสิ่งใหม่ที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าจากพระเจ้าก็ได้ บางครั้งพระเจ้าในท่ามกลางชีวิตที่ยากลำบากและวิกฤต พระเจ้าเอาสิ่งที่เรามีเพียงเล็กน้อยนั้น เอาออกไปนะครับ และไปมอบให้คนอื่นแทน หลายครั้งเรารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจไหมครับ หลายครั้งเรารู้สึกว่าทำไมเหตุการณ์นี้ต้องเกิดขึ้นแก่เรา แต่พี่น้องครับ พระเจ้ามีแผนการสำหรับเราเสมอ แผนการของพระเจ้าก็เพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อใช้อนาคตและความหวังใจแก่เราทั้งหลาย เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้พระเจ้าอนุญาตให้เราสูญเสียบางอย่าง เสียสละบางสิ่ง หรือบางอย่างในชีวิตของเราที่เรารู้สึกว่ามันเป็นบางส่วนในชีวิตของเราเนี่ยได้หลุดหายออกไป พี่น้องเรียนรู้นะครับว่า นั่นอาจจะเป็นการเตรียมจากพระเจ้า ที่ท่านจะได้เห็นสิ่งใหม่ หรือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าเดิม ให้เราอธิษฐานกับพระองค์ด้วยกันนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรแก่เรา ที่แม้เราจะสูญเสียสิทธิ์บางอย่าง เราจะสูญเสียบางสิ่งที่เคยเป็นของเราออกไป แต่ขอบคุณพระเจ้า เราเรียนรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นอาจจะกลับกลายเป็นพระพร อาจจะกลับกลายเป็นหนทางใหม่ที่พระเจ้าจะนำพรมาท่ามกลางเราก็เป็นไปได้ จึงอธิษฐานกับพระองค์และขอพรจากพระเจ้ามาท่ามกลางเราที่ประสบการณ์นี้ ทำให้เราเรียนรู้จากความจริงของพระองค์ด้วย จึงอธิษฐานกับพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับผมมีบางคำถามเพื่อจะท้าทายเรานะครับ วันนี้พระเจ้ากำลังบอกอะไรกับเรา หรือท้าทายอะไรกับเราเพื่อเราจะเสียสละบางสิ่งให้แก่ผู้อื่นบ้างไหมครับ ถ้าท่านได้คำตอบแล้ว ท่านสามารถที่จะแบ่งปันคำตอบนั้น หรือมีคำแนะนำที่เป็นพรมาร่วมกันในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าการเฝ้าเดี่ยวของเราเป็นพระพรแก่ท่านนะครับ อยากให้ท่านได้มีโอกาสช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม YouTube Facebook ของ CGN THAI และก็ท่านสามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันพระพรร่วมกันผ่านคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็อยากจะฝากท่านได้มีโอกาสอธิษฐานเพื่อและถวายทรัพย์เพื่อจะเป็นพระพรร่วมกันนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการ เพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไป ด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเรา อาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THAI ขอบคุณครับ